ยอมือไมาเฮ็ดกินเลยเหมือนเมนูมือเมนพัดเสี่ยนมูใส่ซโน่ใหม่เสตแตงกวาอะไรกันเสตใบข้าวเ้าวามีพัดพัดไปหลายขั้นตอนเลยนี่มาดระเทยไทยเบิ้งเอาต้นไก่สีดำเด็ดปรุงเรียบร้อยแล่นตทำเครื่องหอมเดี๋ยวกันโอเค เอามาพัดแต่ก็พัดสีหนุ่งกันตอนกัน,นพัดสีหน,น,นุ่งสีมูดังอย่างไก,ก,ก,ก็เกาากกดดอาหน่อไม้พัดสีมูุกแลก็เอาหน่อไม้ก,กับเต็นกลัวหนุ่งกับการปรุงรดรสจีพงุงนัวอ่ำตาเนี่ยนิดสิวยูเมกิน้ำปลาแต่เราหาเสียวหอมใส่ กินอะไรเห็ดกินเองกุ้งก็แ้าเอาหอมลงกนก็ไปกับเาเดน๋เอ้ย อยน้าบน่านตูยืนน่าบ้านโมรุ้รูอร่อปม่าแส็จเดีงง๋พี่น้องเอ้ยมาเลยกินข้าวไม่กินหลาเด้อพัดนกไหมเศษสีมูใส่ใบกะเพราใส่นสกนไหมแต็งกว่า กินยังไงสบายตามสไตล์่อกานตอนการเหตดบ่ระเหดให้เบิ่งแต่เบาๆให้ตั้งนเรดอในตัวทิ่ทำมาวิธีในการเห็ดแบบง่ายๆบร้มากเทไทยเนี่ยเอาตำหมากเทสดเล้โบราณแค่ทอถามสุกเนี่ยเกี๊ยล้ขาวถาแล้วทังเกียมจานเสิร์ฟ

พี่น้องแซบแซบิดหมอนิดไ้อิงปิดหมอนเสิร์ฟไปน ไปหมอนหน่อยเพื่อว่าปูเพื่อท่านอยากจำเรตพี่น้องม,เม,เา,มาเด้อมาเด้อกินข้าวเมื่อกี้ละเด้อไปจะเสียบก็พัดกระเพ้าพัดฉมูใส่ใบกระเพ้าแลา้วใส่เตงกัวแล้วใส่หน่อไม้สองจานเด้อไปในหมอไปแห่ You no, el no, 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 no.